การทำนายนี้เป็นการเปิดไพ่ทำนายแบบไม่เจาะจงวันที่ หากคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ คำทำนายนี้เป็นของคุณในวันนี้ค่ะ เปิดไพ่ตรวจดวงชะตาของคุณในวันนี้ งานเงิน ความสัมพันธ์ คำแนะนำมีอะไรบ้าง ไปรับฟังกันเลย
อย่าลืมกดเข้าไปดู playlist ดูดวงรายวันเพื่อเลือกคำทำนายในวันต่อๆไปของคุณได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาดูเรื่องของการงานของคุณในวันนี้นะคะ คุณจับได้ไพ่พระแม่นางกวัก กามเทพ แล้วก็เมขลากับรามสูรนะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ งานของคุณเนี่ยนั่งอยู่นะ กวัก อารมณ์ของแม่นางกวักอ่ะ แน่นอนว่าก็จะต้องเป็นเรื่องของต้องทำตัวให้ดูดี ดูสวย ดูหล่อนะคะ แล้วก็พร้อมนะคะ ที่จะรับแขกนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ วันนี้มันเป็นเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารหรือการประชาสัมพันธ์การพูดการจาการชักชวน เชิญชวนนะ คนทั่วไปนะ ก็มองว่าเรื่องของงานขาย การติดต่อนะคะ อันนี้ค่อนข้างโดดเด่น รวมถึงเรื่องของการค้าด้วยนะคะ และไพ่ใบที่สองอะค่ะ ได้กามเทพอะนะคะ มองว่ามันเหมือนแบบเราเป็นเหมือนตัวเชื่อมนะ ของความสัมพันธ์ของคนสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของการสื่อสารอีกเหมือนกันนะคะ เป็นการเชื่อมต่อ เป็นเรื่องของ connection ที่เราจะต้องเป็นตัวกลางของคนทั้งสองคนนะคะ ก็อาจจะเป็นทั้งเพศหญิงและเพศชายนะ เป็นตัวกลางนะของแบบพระผู้สร้างนะ แล้วก็ความอ่อนโยน เป็นตัวกลางของความสัมพันธ์ของการเชื่อมสัมพันธไมตรีในที่ทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของบุคคลที่เราจะต้องไปสื่อสารไปพูดไปติดต่อ เพื่อให้เขารัก เพื่อให้เขาหลง เพื่อให้เขาเข้าใจ เพื่อให้เขาสานสัมพันธ์กับเรานั่นเองนะคะไพ่ใบสุดท้ายได้เมขลากับรามสูร แต่อันนี้จะเป็นไพ่ของคนรักที่เขาขัดแย้งกันนะคะ อันแรกจะเป็นกามเทพคือเรื่องของความรักที่เป็นไปในแบบราบรื่นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นไปได้ค่ะว่าการติดต่อของคุณนะคะ มันก็จะมีทั้งแบบกลุ่มบุคคลที่เอื้อคุณกับกลุ่มบุคคลที่ไม่ค่อยเอื้อคุณคืออาจจะพร้อมนะคะที่จะแบบว่าปะฉะดะปะทะกันกับเรานะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณจะดีหรือเสียนะคะ ในวันนี้เน้นว่าเรื่องของการสานสัมพันธ์ เรื่องของ connection เรื่องของการยิ้มแย้มแจ่มใส เรื่องของการเชิญชวนนะคะ มาสิจ๊ะ มาเลย เข้ามาเลย เข้ามาในร้านนี้เลยนะคะ เราจะทำให้คุณมีความสุข เราจะทำให้คุณพ้นจากความทุกข์ เราจะเป็นตัวกลางเชื่อมต่อคุณเองนะ ให้คุณมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น เรื่องอะไรที่ไม่ดี เรื่องอะไรที่มันเกิดเรื่องของความบาดหมางเนี่ยนะคะ เราจะเป็นตัวกลาง เราจะเป็นคนเชื่อมนะคะ สัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนั่นเอง มาดูเรื่องการเงินกันนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ จะเป็นพระวิษณุกรรม เทพธิดาแมงป่อง แล้วก็พระแม่ธรณีนะคะ ซึ่งพระวิษณุกรรมกับพระแม่ธรณีเนี่ยนะคะ ก็มีความเชื่อมโยงกันนะคะ ในเรื่องของ บ้านนะบ้านช่องนะคะทรัพย์สินบ้านช่องของเราในวันนี้เงินเราไปสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะว่าคุณอาจจะใช้เงินนะคะในการต่อเติมซ่อมแซมบ้านนะคะใช้ในเรื่องของการใช้ในเรื่องของที่ดินนะคะหรือว่าใช้ในเรื่องกับคนในครอบครัวนะคะก็มองว่าเรื่องของการเงินวันนี้นะไพ่มันออกมาเป็นแบบในเชิงของแบบความความร้อนความแบบว่าเอ่ออันตรายอะไรเงี้ยก็เลยมองว่าเรื่องของการเงินอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ในวันนี้นะอย่างเทพธิดาแมงป่องเงี้ยค่ะ เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะผู้หญิงพรหมจรรย์ผู้หญิงใส่ชุดขาวอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากำลังถือแบบว่าอสรพิษอยู่มันเหมือนแบบมันมีของร้อนอะไรบางอย่างอยู่ในมือค่ะก็อาจจะเป็นแบบว่าเงินร้อนน่ะเงินที่จะต้องหมุนที่จะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของภายในครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินกันกับของเรานะคะการเงินมันยังดูเหมือนแบบมันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้มันมีเรื่องร้อนใจอะไรบางอย่างเข้ามานะอ่ะเอาเป็นว่าเรื่องของการเงินวันนี้ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ดังนั้นนะคะ อยากจะควักเงินนะคะจ่ายอะไรนะอาจจะต้องแบบว่าชะงักหรือยับยั้งชั่งใจเหมือนเราถือแบบว่าอสรพิษอยู่ในมืออย่างเงี้ยค่ะบางทีเราใช้จ่ายไปโดยที่เราไม่ได้คิดหรือไม่ได้ระวังเราอาจจะกลับมานั่งเสียใจในภายหลังก็ได้ว่าเออรู้งี้ไม่น่าซื้อเลยนะคะหรือรู้นี้รู้งี้วันนี้ไม่น่ากินหรูอยู่แพงเลยอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่ยังแบบต้องไปใช้ต้องไปหมุนก่อนอ่ะอยากให้เอาเรื่องของเงินที่ต้องใช้กับเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของการสร้างความมั่นคงอ่ะเอาเป็นเรื่องแรกนะคะเรื่องของความสุขเสวยสุขนะคะสมบูรณ์หรือว่าเสื้อผ้าหน้าผมอะไรพวกนี้เรื่องของเงินที่ใช้ในลักษณะนั้นเนี่ยขอให้เอาไว้ที่หลังในวันนี้ค่ะมาดูเรื่องความสัมพันธ์ในวันนี้บ้างนะคะคุณจับได้ไพ่ความไม่เที่ยงพระพายแล้วก็พระกฤษณะนะคะซึ่งไพ่ทั้งสามใบอ่ะมันมีความแบบแตกต่างกันเลยอ่ะนะคะก็เลยว่ามองว่าวันนี้เรื่องของความสัมพันธ์ของเราเราอาจจะเจอคนแบบ มากหน้าหลายตาหลากหลายรูปแบบหลากหลายอารมณ์หลากหลายบุคลิกนะคะอย่างไพ่ใบแรกอย่างเงี้ยค่ะความไม่เที่ยงใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบโอ้โหกลุ่มคนที่จนไปเลยนะคะกลุ่มคนทำงานอ่ะกลุ่มคนในในผ้าขาวอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นแบบกลุ่มคนแบบทั้งทางโลกทางธรรมทางสว่างทางมืดคือ พบปะกับกลุ่มคนแบบว่าหลากหลายรูปแบบอย่างพระพายอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกลุ่มคนที่แบบว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนแบบลักษณะแบบเยอะอะค่ะเป็นฝูงชนฝูงคนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะคุณอาจจะไปร่วมงาน exhibition หรือเปล่านะคะก็ไปเจอคนแบบพระพายก็คือแบบว่า ลมเพลมพัดอะมาเดี๋ยวมาแล้วก็ไปนะเคลื่อนเคลื่อนไหวผ่านตัวเราเยอะก็อาจจะเป็นกลุ่มคนในลักษณะนี้รวมถึงพระกฤษณะเนี่ยก็เป็นเด็กก็เลยมองว่าวันนี้โหความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบจริงๆนะกับของคุณแต่ถ้าเกิดพูดถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วกันนะคะกับคนที่คุณรู้จักแล้วนะคะก็มองว่าความสัมพันธ์ในช่วงวันนี้นะมันก็เป็นอะไรที่ไม่เขาเรียกว่าไม่เสถียรนะไม่ stable ไพ่ก็บอกอยู่แล้วว่าความไม่เที่ยงมัน ไม่ตรงไปตรงมาพระพายอย่างเงี้ย ลมเดี๋ยวลมก็พัดพระกฤษณะก็เด็กเป่าขลุ่ยนะคะก็เลยมันเป็นอะไรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้กับความสัมพันธ์ในวันนี้นะกับคนใกล้ชิดกันกับคุณนะคะเช่น เพื่อนฉันนะข้างๆปกติเป็นคนดีวันนี้แบบว่าแปลกมาเลยหรือว่าอยู่ดีๆดีต่อกันวันนี้พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันอย่างนี้ก็ได้อะคือมันเหมือนความสัมพันธ์ของเรากับคนใกล้ชิดเราในวันนี้มันเป็นอะไรที่มีความแตกต่าง มันไม่เห็นเป็นเหมือนเดิมเลยอะทำไมเขาดูแบบว่าสับสนวุ่นวายหรืออาจจะพูดมากก็ได้นะวันนี้แล้วก็อาจจะทำตัวเป็นเด็กอะเออพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ทำตัวแปลกๆหรือแต่งตัวแปลกๆไปก็ได้ค่ะ สำหรับคำแนะนำของคุณในวันนี้นะคะคุณได้พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นางสีดาแล้วก็พญาครุฑกับนางกากีนะคะสำหรับคำแนะนำในวันนี้นะนอนรอนั่งรอเหมือนคุณกำลังรอคอยอะไรบางอย่างสิ่งที่คุณตั้งใจคาดหวังมุ่งมั่นเนี่ยนะคะขอให้คุณแบบอดทนรอคอยแล้วก็ซื่อสัตย์และจริงจังและจริงใจนะเพราะว่านางสีดาเนี่ยท่านรอคอยพระรามนะคะด้วยความจริงใจจริงจังและมั่นคงนะจนเป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะแล้วก็พระนารายณ์บรรทมสินเนี่ยท่านก็เป็นหนึ่งในมหาเทพการจะจับงานใหญ่การจะทำอะไรต้องแบบว่าใช้ระยะเวลานะและใช้ความซื่อตรงไม่ใช่ทำตัวแบบพญาครุฑกับนางกากีเนี่ยเรียกว่าชู้รักนะคะคือแบบว่า ใช้เขาเรียกอะไรฉกฉวยช่วงชิงทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมหรือไม่ถูกต้องดีงามหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะคะไปอุ้มชาวบ้านที่เขากำลังแบบอ่อนล้าอ่อนแรงก็คือแบบ อาจจะเตี้ยอุ้มค่อม นะคะไม่คำนึงถึงตัวเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งผิดนะคะการจะทำอะไรเนี่ยนะคะก็จะต้องแบบหนึ่งต้องถูกต้องสองไม่ทำให้เราเดือดร้อนสามารถอดทนรอคอยนะคะจริงจังมั่นคงอดทนรอคอยทำสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้นะทำแบบนี้แล้วดีทำสิ่งที่ผิดนะคะพญาครุฑกับนางกากีเนี่ยนะคะชิงไหวชิงพริบช่วงชิงอันนี้แสดงว่าอันนี้มาไม่ถูกทางแล้วสุดท้ายก็จะถูกคนเขาตรีหน้าตราหน้าได้นะคะอ๋อเป็นชู้อ๋อทำสิ่งที่ไม่ถูกแล้วก็ไม่ดีกันกับตัวคุณเองในภายหลังนั่นเองค่ะ
อย่าลืมกดเข้าไปดู playlist ดูดวงรายวันเพื่อเลือกคำทำนายในวันต่อๆไปของคุณได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ